เราไปดูรถที่ส่งมอบกันค่ะวันนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคันนี้เป็นสเปคพิเศษจริงๆเลยนะคะ เป็นรถเล็กแต่ใจใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้จะเป็น รถยี่ห้อ Hino ห้าร้อย DOMINATOR นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูล เอฟ ซี ค่ะ DOMINATOR ห้าร้อย กันชนมาในแบบสีเทานะคะ นี่ค่ะเทาแบบนี้นี่ถือได้ว่าเป็นเทาที่ลงตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียม สีเงาตัดกับสีเทาถือได้ว่าหล่อสมศักดิ์ศรีมากๆค่ะ ตัวกันชนก็จะเป็นกันชนสองชั้นนะคะ ตัวไฟเนี่ยมาในรูปแบบหรูหราเลยทีเดียว กระจกด้านข้างนะคะ ซ้ายมือเนี่ยจะมีถึงสามบานด้วยกันเพื่อเพิ่มมุมมองในการขับขี่ให้ปลอดภัยนะคะ แต่ในส่วนด้านขวาก็จะมีหนึ่งอันค่ะ สามารถปรับตามความต้องการของเราได้เลยสำหรับรุ่นนี้จะเป็น เอฟ ซี เก้า เจ ค่ะ เป็นตัวยูโรสามนะคะ ออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าทั้งตัวหัวบอดี้เขาแล้วก็ตัว รถนะคะ ส่วนตัวเครนที่ลูกค้าเลือกต้องบอกกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครนรุ่นใหญ่สเปคใหญ่นะคะ นอกเหนือจากเป็นสี่ตอนแล้วลูกค้ายังเลือกเป็นตัวเครนห้าตอนอีกด้วยค่ะ ซึ่งจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าตัวรถมากๆเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการใช้งานหนักค่ะ ก็เลยจึงเลือกเป็นเครนรุ่นนี้เพราะลูกค้าไปใช้งานของตัวเองนะคะ ไม่ได้วิ่งรับจ้างหรือวิ่งระยะไกล ส่วนตัวกระบะลูกค้าซื้อเป็นเลือกเป็นโทนสีเหลืองลอนคู่เปิดข้างได้ ลักษณะของเครนรุ่นนี้นะคะ ที่ลูกค้าเลือกเป็นพิเศษมาติดตั้งใน Hino เอฟ ซี เนี่ยนอกเหนือจากประสิทธิภาพความแข็งแรงแล้วนะคะ ก็ยังเป็น เครนพิเศษขาสลับค่ะ แน่นอนว่าเครนขากว้างนะคะ จะทำให้การยกด้านข้างของตัวสินค้าเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น และก็ตัวรถเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าขากว้างพิเศษค่ะ จะทำให้มุมมองและมิติในการยกนะคะทำให้ รถเนี่ยไม่เอียงข้างค่ะ ลูกค้าจึงเลือกเป็นรถแล้วก็เป็นเครนรุ่นนี้ เรามาดูถึงได้เวลาส่งมอบแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าของเราเนี่ยน่ารักมากๆนะคะ ตอนเลือกซื้อรถก็ไม่ได้ลงมาดูรถหรือมาดูเครนเลย ก็ตัดสินใจเลือกเลยนะคะ พี่ๆทั้งสองก็บอกว่าชอบใจมากทั้งตัวรถและก็ตัวเครนรวมถึงการบริการของเรา ต้องขอขอบคุณที่ให้เราได้ดูแลนะคะ ตอนนี้ก็พี่ก็ขอพรแม่ยานางรถให้ขับขี่ปลอดภัย ใช้แล้วก็ร่ำรวยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เราก็จะทำการผูกตัวดอกไม้ให้ที่หน้ารถนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการรับรถป้ายแดงแล้วก็เครนป้ายแดงเป็นวันแรกค่ะ ฤกษ์งามยามดีแบบนี้นะคะ ก็ดูฤกษ์ที่เราเนี่ยสะดวกที่จะออกสะดวกที่จะขับ หรือว่าสะดวกที่จะไปใช้นะคะ ถือว่าทุกฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่ดี ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว ส่งพี่ๆกลับบ้าน ขอให้ใช้งานรถคันนี้แล้วมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณที่ให้อู่อานนท์เครนได้ดูแลค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ